เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ออนนี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับออนนี่นิวซีแลนด์อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะมาเด้อมื้อนี้บรรยากาศมันพาไป มันนั่งห่อนพังอันนี้เนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็สิ2 ทุ่มแล้วล่ะตะเว้นพอ ลับขอบฟ้าไปเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ มันห่อนมันอันเมื่อยหลายอยากกินอัน ตำถั่ว ขอใส่มือเด้อพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อค่ะ เห็นแล้วมันหิว <coughs> อยู่ในถ้วยนี่ก็แม่นตำบักถั่วคือกัน เป็นหยังจังอันนี้ <coughs> คืออันนี้ตำใส่กับปูม้าตำใส่ปูม้าคือนี่ลูกเขากะ บ่ค่อยกินนำเลยอีกอย่างเขาก็บ่ให้ได้มากินเนาะก็เลยแบ่งไว้ให้ลูก น่องไก่ทอด เอานี่กะออมซี่โครงหมูแบ่งไว้ หมู่บ้านนี่เนาะ เพราะว่าเฮ็ดหลายที่แรกก็ว่าสิ ไปให้น้องเขาผัดเพิ่นเพราะว่าบ่อยู่เรือน เขาไปทำงานก็เลยบ่ได้ไปให้เขา มามา บ่หลายใหญ่ห่าง <coughs> ว่าสิต้มข้าวปุ้นต้มนมจีนกะ หิว บ่ทันใจ ลองเบิ่งกินโดดๆแบบนี้ล่ะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น อาหารบ้านเฮา กินหยังก็บ่แซ่บ อยู่เมืองนอกก็ได้ อันนี้ แนวกินแซ่บๆแนวกินนี่สตงสเต็กก็ไปกินอยู่โดนๆไปเทื่อนึง แต่ถ้าเฮ็ดมาเห็น ส้มตำยามใด มันอิ่มปานใดก็อยากเลี้ยวใส่ ของมันมัก ว่าบ่พี่น้อง คิดคือข่อยบ่ หาหมู่คุยก่อนเด้อก่อน <laughs> สิบ่ทันได้เผ็ดคัก เผ็ดคักแล้วมันสิบ่ได้เว้า มันสิบ่ได้อันนี้ มันสิได้ ลีลูลีลูเนาะ ผักกาดแก้ว อันนี้ก็ต้นสะลี สะลี คิดอยากส่ำใด ย่างอัน ตัดสินใจย่างไปซื้อเอาไหมรถก็บ่ขึ้นได้เดี๋ยวนี้ <laughs> อยากกิน ย่างอันประมาณ 7-8 โลได้นะ <coughs> คันบอกว่าไกลไกลกว่านั้นเนาะ มันขับรถกับประมาณ ใช้เวลาขับรถไปกลับกับประมาณ ครึ่งชั่วโมงอะ คันรถบ่ค่อยติดเนาะถ้าช่วงเนาะ อยู่ที่นี่มันก็แค่ว่า รถติดติดแน่ก็ช่วง เช้าๆ ระหว่าง7 โมงครึ่งฮอด9 โมง วันจันทร์ถึงศุกร์เนาะนี่เราคืออันรถติดของทางนี้ก็คืออันช่วงนักเรียนไปโรงเรียน นี่เกือบเข้าตากรรมการตัวนี้ น้ำพริกเกือบเข้าตากรรมการพี่น้องเอ้ย แม่นแท้ดอกตาตีบๆนี่ เอ้ย กินอันนี้แล้วจังสิได้ มื้อเนี่ยอาจได้กินข้าวอีกรอบนึง ขึ้นมาแบบนี้ เงือกไหน อย่าเฝ้าไอเด้อ ดีตับก็ตามนี่อีกนี่นะ ว่าแต่แสบแสบคักเลยแหละถ้าดีตับมัน อยากแล้วมันกินยาก แล้วก็แซ่บ ทำไปโลดเนาะพี่น้อง เฮ็ดแนวเจ้าของมัก เมื่อกี้ตำไปกับ เครื่องสีห้องถึงไห้เบิ่งหนัง เบิ่งหนังไปนำกิน เฮ็ดกับข้าวไปนำ ตอนจบ มีผู้ใดได้เบิ่งบ่แอนติดคือข่อยบ่พี่น้อง ติดหนัง อิหยังก่อน ดวงใจไร้มนตาวะ หมุนต่อจบน้ำเขา ม่วน มาเด้อพี่น้อง <coughs> ยกผ้าเขามากินพร้อมกันเด้อ กิน กามปู กินพร้อมกันจังม่วน จังแซ่บ คุยกับน้ำปลาแดกนัวๆ ผมมามก็ขอโทษขออภัยเด้อ อุ้ย <coughs> มื้อนี้พามากิน อันนี้แซ่บๆนำกัน เพื่อว่า <coughs> เพื่อนพ้องน้องพี่ คิดฮอดคิดถึงหว่า <coughs> มาหาอาหมู่ข้างหน้าพี่น้อง ไผว่างก็มากินนำกันเด้อ ปูเบิดแล้วพี่น้อง ซื้อปูมา 4 ขีด ว่าสิซื้อแซลมอนมา แซลมอนมันก็ <coughs> มันบ่ค่อยสด ก็เลยได้ปูมากิน ซื้อมาอยู่แซลมอนก็ได้ บ่ค่อยสด ก็เลยสิเฮ็ดไว้กินสุก เฮ็ดแบบสุกกิน คันเห็นว่ามุมมามก็ขอโทษขออภัยเด้อ <coughs> กินคนเดียวมันจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> ปูเบิดแล้ว กินข้าวต่อก่อน ตักข้าวมากินก่อนพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ ขอบคุณหลายๆ เพื่อนพ้องน้องพี่ ขอให้ทุกๆท่านมีอยู่ดีมีแฮง <coughs> กินอิ่มนอนหลับเนาะค่ะเนาะ ลืมดูแลสุขภาพเด้อ ขอให้ทุกๆคน อย่าได้เจ็บอย่าได้จนเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟทุกคน